สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำหลังคานะคะ ก็คือมีคนขอมาเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนทำกันนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็กดที่เดิมเลยค่ะ เมนู prop แล้วเราก็กดมาอันที่ 5 ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วเราก็หาตรงนี้ค่ะคำว่า floor มันอยู่อันที่ 9 นะคะ ใช่ไหมทุกคน มันอยู่อันที่ 9 นะคะ อันนี้เป็นหลังคาแบบไม่มีแบบอะไรนะคะ เป็นหลังคาแบบเหมือนพื้นเลย เป็นแบบหลังคาที่แบบธรรมดาธรรมดาทุกคน มันไม่มีรูปร่างอะไรเลย มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ให้ปรับให้มันใหญ่พอดีกับบ้าน หรือว่าเราจะเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ปรับให้มันเท่ากันเลยนะคะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนลายเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาสีจะเอาลายอะไรแล้วก็เลือกเลยนะคะทุกคน นี่ ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปรับให้มันพอดีกันนะคะทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือมันก็จะเป็นหลังคาให้เรานะคะทุกคน แต่ตรงนี้เราปรับไม่เท่ากัน มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย